สวัสดีจ้าเพื่อนๆหลังจากที่ ฝนตกเมื่อวานนะคะ พาเพื่อนๆมาดูข้าวนะคะ กับเพื่อนๆก็มีน้ำอยู่นะคะ นิดๆนะคะ เพื่อนๆพอดินเปียกอยู่ถ้า ตกมาซ้ำอีก ก็อาจจะ เปียกอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่ซ้ำวันนี้ก็อาจจะแห้งไปอีกนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ พริกที่จิมทำรุ่นเมื่อวานนะจิมทำรุ่นแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วจิมก็หาบน้ำรดนะคะ <laughs> ช่วงเช้านะคะ มันตกมาช่วงสายๆบ่ายๆนี่แหละเนาะมันตกมาเนาะนี่ จิมก็หาบน้ำรดเสร็จเรียบร้อยหมดเลย23หาบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยร่องละสองหาบนะ หาบบัวนั่นแหละ นะคะรดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้าบ้านนะ ทำท่ามาเลยนะคะ ตกนะคะ ทุกทีเลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆบอกให้จิมหาบรถทุกวันเนาะมันเปียกแล้วจะให้รถอะไรอีกเนาะ <laughs> นี่เพื่อนๆนี่ จิมทำรุ่นเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆกำลัง นะใส่ปุ๋ยเสร็จ ฝนมาเนาะ เดี๋ยวก็งามนะ เดี๋ยวค่อยมาดู พริกแล้งนะเพื่อนๆยี่ห้อปูชิโดนะคะพันธุ์ปูชิโด จิมไปหาพริกปีไม่ได้นะเขาหมดก่อนนะคะเพื่อนๆ ที่จริงก็อยากปลูกพริกปีนะ นี่ทำรุ่นเมื่อวานนะ เสร็จแล้วก็ ซื้อปุ๋ยมาใส่กิโลนึง ปุ๋ย15นะเพื่อนๆนี่ นี่แหละฝนตกมาพอดีเลย เดี๋ยวก็งามจิมก็หารถ น้ำในสระนี่พาไปดูถั่วดินนะเพื่อนๆไป พาไปดูถั่วดินนะคะ นี่เกี่ยวไปเมื่อวานสองหาบนะคะนี่ หญ้า ข้างๆนี่แหละจิมก็เอาเล็มแถวนี้แหละ เหนื่อยจิมก็ให้กินฟางแหละจิมก็เหนื่อยเนาะ นี่เหลืออยู่ประมาณหาบหนึ่งเดียว เย็นๆค่อยมาเกี่ยวเอาตอนนี้แดดออกแล้ว <laughs> ไม่ไหวเพื่อนๆ เหมือนตัวเองยิ่งอายุมากเหมือนตัวเองยิ่งเหนื่อยยังไงไม่รู้ <laughs> แทนที่จะ <laughs> หรือยังไงเมื่อก่อนก็ลำบากอยู่แต่ก็เราอายุน้อยหรือเปล่า อันนี้เราอายุมากหรือเปล่าเลยก็เลยมันเหนื่อยเนาะ นี่ถั่วดินจิมปลูกคนเดียวนะเพื่อนๆปลูกวันฝนตกหนักเลยแล้วตกแรงนะ จิมปลูกเสร็จฝนตกมาแล้วที่จิมยังไม่ได้กลบนะเพื่อนๆ จิมเอาเท้าเนี่ย กลบเอาเลยเพราะมันเอาจอบไม่ได้ฝนก็ตกแรงด้วยนะ ทั้งลมทั้งฝน จิมมาเอาเท้าเนี่ยกลบเอาเลยนะคะ ทั้งฝนเลย เพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็ไม่เสร็จนะ นี่วันฝนตกแรงนี่จิมทำนี่ เพื่อนๆกำลังงามเลยจิมว่าจะไม่ใส่ปุ๋ยนะเพราะเพิ่งปลูกปีแรก นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆย้อนแสงไหม นี่แหละ ปลูกคนเดียวนะลองดูว่าจะได้ถอนไหมเพื่อนๆเนี่ย อย่างงามเลยนะคะ ดินตรงนี้นี่มันเพิ่งปลูกนี่แหละ ทุกปีนี่ ไม่ได้ปลูกอะไรมันจะรก นะ จิมเคยถ่ายอยู่ ใครเคยติดตามนะ จิมมานั่งเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนี้แหละ หญ้าเยอะตรงนี้นะ เกี่ยวไปให้ควาย ปีนี้ปลูกถั่วดินนะคะ อย่างงามเลยเพื่อนๆ นี่ คนละฝั่งกันกับหอม หอมทางนู้นนะคะ หอมกับพริก จิมอยากได้แผงโซลาร์เซลล์นะ ถ้ามีเงินเนี่ย จิมจะใส่ตรงนี้แหละ เอาไว้ปลูกของนะเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละ พาเพื่อนๆ มาดูฝนตกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนาโคกสว่าง วันนี้พาดูแค่นี้ก่อนนะคะ